เกิดมาเป็นลูกผู้ชายแท้ๆนี่นะ อุลตร้าแมนนี่ <laughs> ต้องบวชใช่ ครั้งหนึ่งในชีวิต เราจะต้องมามีชีวิตแบบพรหม ต้องเป็นพรหมตั้งแต่เป็นมนุษย์นี่แหละ ส่วนมากเราจะได้ยินแต่มนุษย์เทโว คือเป็นเทวดาตั้งแต่เป็นมนุษย์ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
มนุษย์ที่เป็นพรหมเนี่ยมีอยู่ที่เดียวนะ ในเพศนักบวช เขาเรียกว่า ประพฤติพรหมจรรย์ คือทำแบบพรหม แล้วพรหมก็ทำอย่างไรล่ะ นี่เนาะ <laughs> ก็ทำอย่างนั้นแหละ คือ พรหมนี่นะ ใจของท่านจะ พรากออกจาก ความยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมลม นี่นะ ที่ ชาวโลกเขา ติดกันเนี่ย ท่านจะออกจากสิ่งเหล่านี้เนี่ย คลายความผูกพัน ตรงนี้นะ รูปร่างเงี้ยรูป นี่อย่างที่เรียกว่าพระ รูปนั้นเท่า รูปนี้รูปนั้นอะไรต่างๆเนี่ย ทำไมก็เรียกพระว่าเป็นรูปนะ บางทีก็เรียกองค์บางทีก็เรียกรูป พระรูปนั้นพระรูปไม่เที่ยง ให้เตือนตัวเองตลอดเลยนะ ว่ามันไม่เที่ยง มันไม่ใช่สาวตลอดหรือหนุ่มตลอด เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงไป นี่ไง จะได้เตือนใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ก็รูปังอนิจจังไง ก็รูปเนี่ยมันไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยพรหมใครจะเป็นพรหมต้องไม่ติดในรูป รูปร่างหรือ body ของเราหรือของใครนี่นะเอาออกมาซะ นี่ ในเสียงด้วย เสียงอะไรต่างๆเหล่านั้น ก็ต้องไม่ติดไม่ยินดี ในกลิ่น กลิ่นนี่มัน สำคัญนะ ถ้าไปซื้อขวดน้ำหอมมาดมเองนี่นะ มันก็พอมีปัญหาอย่างมากก็แค่เปลือง นี่นะ <laughs> แต่ถ้าประหยัดนี่สิ ไปยืมของคนอื่นมาดม ตรงนี้ที่มันอันตรายนี่นะตรงนี้ต้องออกนะ ต้องลาออกอย่างนี้ต้องลาออกนะ รูปงี้เสียงงี้กลิ่นนี้ แล้วอะไรอีกนะจ๊ะ รส สัมผัส ต้องลาออกมาหมดเลย ให้ค่อยๆออก ออกช่วงสั้นๆทักพรรษาหนึ่งนี่ไง นี่ ออกแล้วจะได้อะไรล่ะพรหมเนี่ย ใจมันจะปลอดกังวลนะ ใจจะปลอดจะเกลี้ยงเกลี้ยงไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งเลยมันจะล่อนล่อนเลย พอใจล่อนล่อนมันจะนิ่ง นิ่ง นิ่งกันไป นิ่งกันไปเรื่อยๆเลย นิ่งกันไปเลยนี่นะ จนนิ่งแน่น แน่น อยู่ในความบริสุทธิ์นะ ความสุขก็จะเกิด ความบริสุทธิ์ก็เกิด ความรู้แจ้งอะไรต่างๆที่เกิดจากการเห็นแจ้งก็จะเกิด ตอนที่ใจออกจากสิ่งเหล่านี้แหละ ถ้าไม่ออกไม่มีวันเกิด นี่นะจ๊ะ ไม่มีวันเกิดอย่างเด็ดขาดเลย เพราะฉะนั้นพรหมที่อยู่บนพรหมโลกเนี่ย เขามีแค่ ดูเหมือนจะปัจจัยสอง คือ อาหารก็เว้นนะ เพราะอยู่ในฌานมีปีติหล่อเลี้ยง จะมีกะทิอยู่นะ เสื้อผ้า ยาไม่ต้องมี นี่นะ แต่เทวดานี่มนุษย์เทวดานี่ปัจจัยสาม ยังมีอาหารทิพย์ พรหมไม่ต้องอยู่ด้วยตัวเองงี้เลย นี่ พระผู้สำเร็จท่านก็อยู่อย่างนี้นะ ท่านจะนิ่งนิ่ง ออกจาก สิ่งเหล่านี้ก่อนความยินดี รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมลม แล้วไปอยู่ตามลำพังนะ นิ่ง นิ่งไปจนดวงเกิดขึ้นข้างหน้านี่นะ ดวงเกิดใส แล้วท่านนิ่งไปอีกนะ โอ้ความสุขเกิดขึ้นอีกความบริสุทธิ์เกิดขึ้นไป นิ่งจนกระทั่ง นิ่งมากๆเลยนะ นิ่งจะล่อนเลยนะไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งเลย แต่เกิดข้างหน้าเนี่ย เป็นดวงดวงดวง เหมือนเราเข้ากลางเนี่ยดวงในดวงดวงในดวงนะ แล้วก็ดวงในดวงดวงในดวง ปึกไปเลยปึกไปเรื่อยๆ เวลามีพระไปแจ้งให้ท่านทราบว่าจะมี การชวนคนบวชนี่นะท่านมองผ่านดวงนะ เห็นพระ ไม่ใช่องค์นี้นะ องค์ไปแจ้งให้ท่านทราบนี่นะ อยู่ในป่าเขาห้วยหนองคลองบึงนี่รับทราบ มีความสุขมากเลย เพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายต้องมาเป็นพรหม นี่นะจ๊ะ ให้ลาออกจากการเป็น มนุษย์หรือมนุษย์เทโวนะ มนุษย์แบบเทวดานะออกมาซะก่อน นี่นะจ๊ะมาเป็นพรหมนะมันเขาเรียกว่าประพฤติพรหมจรรย์ ไม่ใช่พรหมสีหน้านะ คนละเรื่องกันนะ มันคนละพรหมกัน และเราจะมีความสุขมากๆเลย นี่นะจ๊ะ จะมีความสุขมีความบริสุทธิ์ในครั้งหนึ่งในชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก่อนเป็นพรหมนี่ จะต้องมีความคิดว่าชีวิตเราต้องไม่ขึ้นอยู่กับระบบประสาท ในการ ที่จะได้จากสุขสมบัติเนี่ยอย่าไปยินดี ชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่แค่นี้เนี่ยให้ลาออกซะ นี่นะจ๊ะแล้วก็มาเริ่มต้นเนี่ย เสริมสวยก่อน สระก่อนนะ สระผมให้สะอาด แล้วก็เซ็ต ให้ลงตัว ทรงผมลงตัว นี่นะ เซ็ตซอยซอย ซอย เหลือแต่ตอ ซอยผม นี่นะให้เหลือตอไว้ นี่ <laughs> เสริมสวย อยู่ในทรงที่สำเร็จแล้วทรงที่สมบูรณ์แล้ว ถ้ายังไม่สมบูรณ์เวลาดูกระจกเบื่อหน้าตัวเองไม่เปลี่ยน เดี๋ยวก็เอายาวเดี๋ยวก็เอาสั้นเดี๋ยวเอาหยิกเดี๋ยวเอาเหยียดงี้ โอ้ บางทีเนี่ยนะเบื่อหน้าตัวเองนะ ไปคิดแทนคนอื่นบางทีก็เบื่อหน้าเรา ทั้งนั้นคนอื่นก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ ที่จริงตัวเองเบื่อตัวเองนะ <laughs> แต่ถ้ามาเป็นพรหมนี่นะ นี่ สระก่อน สบู่ฟอกนี่นะ แล้วก็ เซตให้เขาหลุดซอยซอย เหลือแต่ต่อก็เซตสำเร็จได้ อยู่ในทรงผมที่ลงตัวนี่นะ สง่างามเลย ตัดเครื่องพลุงพลังนี่นะ ออกหมดเลย เหมือนโคที่ไม่มีเขาแล้ว คือไม่คึกขนองแล้ว สงบนิ่งนี่นะ มาเป็นพรหมกันซะประพฤติแบบพรหม ก็ติดกระแส